สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชม สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสมทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายาก เหรียญโบราณ วันนี้พี่จอยขอพูดถึงเหรียญ1บาท ปีพ.ศ. 2536เป็นเหรียญ1บาทที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบัน เป็นเหรียญที่ติดลำดับที่ 5 เลยทีเดียวของปีพ.ศ. 2536 นะคะ เหรียญนี้มีจุดน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ผลิตปีพ.ศ. เดียวกัน แต่ว่าไม่เหมือนกันตรงที่เลข 6 นะคะ เพื่อนๆจ๋าที่พี่จอยถืออยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเลข 6 ม้วนใหญ่ ตามที่นักสะสมเขาพูดถึงจะมี2บล็อกนะคะ มีม้วนใหญ่ มีเลข 6 ม้วนใหญ่กับม้วนเล็กนะคะ เขาบอกว่าม้วนใหญ่ ราคาก็เกินหน้าเหรียญไม่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นม้วนเล็กก็จะมีราคามากๆเลย เพราะว่ามีช่องหนึ่งนะคะที่รับซื้อเลข 6 ม้วนเล็ก ราคา 1 เหรียญ 1,000 บาทเลยทีเดียว แต่ว่าพี่จอยไม่ได้รับซื้อนะคะ แต่ว่ามาบอกกล่าวชี้แนะให้เพื่อนๆถ้าพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของเหรียญนะคะ ว่าเลข 6 ม้วนใหญ่ม้วนเล็กทำไมราคาถึงได้แตกต่างกันมากมายขนาดนั้นนะคะ เรามาดูจำนวนการผลิตของเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2536 ที่ติดอันดับที่ 5 นะคะ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 235 เหรียญ 235 623,000 เหรียญนะคะ ย้ำอีกทีนะคะจำนวนการผลิตอยู่ที่235 623,000 เหรียญนะคะ ข้อมูลของ เหรียญด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะคะ ก็ด้านซ้ายก็จะมีเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชด้านขวาก็จะเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 ข้อมูลของเหรียญเหมือนกัน แต่ว่า รูปลักษณ์รูปแบบของเลข 6 จะไม่เหมือนกัน เหรียญที่พี่จอยถืออยู่ เป็นเหรียญที่มีเลข 6 ม้วนใหญ่นะคะแต่ว่า อีกด้านซ้ายที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะก็จะเป็นม้วนเล็ก ว่ากันว่าม้วนเล็กมีราคา ซื้อขายกัน800 ถึง 1,000 บาทเลยทีเดียวนะคะเป็นเหรียญที่หายากมากๆเลยนะคะผลิตปีเดียวกัน พี่จอยก็ยังไม่ได้สอบถามช่องที่รับซื้อนะคะ เพียงแต่ว่ามาบอกให้เพื่อนๆถ้าหากเพื่อนๆได้1 บาทปีพ.ศ. 2536 ลองสังเกตดูที่เลข 6 ดูนะคะจะมีม้วนเล็กม้วนใหญ่ มาแล้วนะคะที่พี่จอยถืออยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นม้วนเล็กนะคะม้วนเล็ก ม้วนเล็กมีราคาซื้อขายกันอยู่ที่800 ถึง 1,000 บาทนะคะ สำหรับม้วนใหญ่ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญเหมือนกันนะคะอยู่ที่ นักสะสมที่จะพูดคุยตกลงกันนะคะอยู่ที่80 ถึง 100 บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับม้วนใหญ่ของเลข 6 ถ้าเป็นม้วนเล็กๆแบบที่พี่จอยถืออยู่ตรงนี้ราคาซื้อขายกันก็พูดถึงมีอยู่ช่องหนึ่งนะคะเขารับซื้อ 1,000 บาทเลยทีเดียวหายากมากนะคะเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าพบเจอปีพ.ศ. 2536 เพื่อนๆ ก็ลอง สังเกตดูนะคะจะมีเลข 6 ม้วนเล็กกับม้วนใหญ่นะคะ ข้อมูลของเหรียญม้วนเล็กก็เหมือนกันกับข้อมูลของ ม้วนใหญ่ของเลข 6 นะคะเพื่อนๆจ๋าข้อมูล ที่พี่จอยได้มาก็คือจะประมาณนี้ ก็ เป็นเหรียญที่หายาก และอันดับที่ 5 นะคะ ของเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2536 เพื่อนๆพบเจอเก็บได้เก็บเลย การเก็บพี่จอยเคยบอกเสมอมา การเก็บคือการออม ออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออมวันนี้เพื่อที่เราจะ เอาไปต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าได้ แล้วก็ออมวันนี้เพื่อที่จะเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษาต่อไปใน อนาคตนะคะ ที่พี่จอยถืออยู่ตรงนี้ก็จะเป็นม้วนใหญ่อย่างที่พี่จอยบอกนะคะ ราคาก็เกินหน้าเหรียญนะคะ เพื่อนๆมีหลายช่องที่รับซื้อนะคะ แต่ของพี่จอยเก็บอย่างเดียว พี่จอยไม่ได้ซื้อ นะคะ ก็เลยมาบอกกล่าว มาบอกให้เพื่อนๆที่ชอบสะสม ที่จะทำกำไร นะคะ อันนี้ม้วนเล็กนะคะที่พี่จอยถือก็ลองดูนะคะ ลองสังเกตดู ถ้าพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า จะมี2แบบนะคะ ปีพ.ศ. 2536 ชนิด1บาท จะมีม้วนเล็กกับม้วนใหญ่นะคะ ม้วนเล็กมีราคา เกิน มีราคา 800 ถึง 1,000 บาทนะคะ ให้เพื่อนๆไปตามดูตามช่องดังๆที่เขารับซื้อนะคะ แต่ถ้าเป็น ม้วนใหญ่เลข6ม้วนใหญ่นะคะ ราคาก็เกินหน้าเหรียญนะคะ แต่ว่า ถือว่ายังไม่แพงนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ ก็ซื้อขายกันก็ เป็นร้อยเลยทีเดียวเหมือนกันนะคะสำหรับปี36ม้วนใหญ่ ขอบคุณมากมายที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ